อยู่ยังมีเกียรติ อยู่ยังมีศักดิ์ศรี อยู่เพื่อทำความดี นี่คือวิธีของคนกู้ภัย
อันนี้มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งของสุโขทัยช่วยภัยแล้งวันนี้ผมได้มาชุดหนึ่งในนามตัวแทนของมูลนิธิเนาะ
ให้ไม่มีวันจบ ไม่เคยหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด
ได้มาชุดหนึ่งผมก็เลยเอามาช่วยก็จะมีข้าวสารมาม่าปลา
ถ้าเลือดเนื้อในกายมันช่วยเหลือคนได้ ก็พร้อมยอมสละมัน ให้ไม่มีวันจบ
ในนามตัวแทนของคนทุ่งหลวงนี่ก็ได้มีโอกาสมอบ
ไม่เคยหวังสิ่งหนึ่งสิ่งใด ถ้าเลือดเนื้อในกายมันช่วยเหลือคนได้
ถุงยังชีพของปอเต็กตึ๊งนะครับที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้งเนาะตอนนี้ครับเราก็มามอบให้กับคุณยายเตียงอยู่ผมมีโอกาสได้มาหนึ่งถุงเนาะไปในนามทีมงานของท่านสสชูศักดิ์มาโอกาสได้มาถุงหนึ่งผมก็เอามาร่วมบุญต่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยก็ยายก็ป่วยติดเตียงอยู่ใต้ถุนบ้านคุณพี่ดูแลอยู่นี่มาร่วมกับงานฝ่ายปกครองของคีรีมาศพรสนะครับสวนลุงนวยนะครับก็ขอบคุณนะครับในนามคนทุ่งหลวงขอบคุณมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนะครับที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในครั้งนี้นะครับขอบคุณครับ
ก็พร้อมยอมสละมัน ฝากชื่อไว้บนปัฐ พี ฝากความดีเพื่อสร้างแรงผลักดัน ให้คนได้เห็น ได้จดจำฉันนั่นคือความตั้งใจ คือคนกู้ภัย ไม่ว่าร้อนหรือหนาวเมื่อเธอต้องการเมื่อไหร ฉันจะไปถึง
ขอบคุณมากที่เอามาแจกยายที่ยากที่จนขอบุญกุศลที่จงอยู่เย็นเป็นสุขเป็นสุขทุกคนด้วยเถิดยายก็ยากก็จนทำไมก็ไม่ได้เงินทองก็ไม่มีได้แต่เงินสูงอายุน้อยนั่นเอง
เธอหากเธอเดือดร้อนแล้วไม่มีใครยืนเคียงข้างกายฉันคนนี้จะทำทุกทางให้เธอได้ผ่อนคลายไม่ต้องกังวลกับวันร้ายๆที่เธอได้เจอ Yeah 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 yeah.